โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกับนมัสการพระคุณเจ้านะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนๆทุกท่านทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทางบ้านด้วยนะคะ ตอนนี้น่าจะดูผ่านเพจของพิพิธภัณฑ์อยู่เนาะ
แล้วก็แบบฝนตกก็ยังมีโอกาสได้มาชมนิทรรศการที่นี่เนาะ ค่ะ
อาจารย์แนะนำตัวก่อนสิอาจารย์แบบ โปรไฟล์แน่นโปรไฟล์แน่น
ไม่ก็คือวันนี้ก็มีโอกาสนะคะที่ต้องขอบคุณทางสถาบันแห่งนี้นะคะวัดบวรนิเวศนะคะแล้วก็ได้รับการแนะนำนะคะแล้วก็ อยากจะ เชิญมาแบ่งปันจากคุณเป้นะคะก็พี่ปรีชาวัฒนาแล้วก็คุณเกศินีจากแมวไทย .com เนาะบ้านแมวไทย
ค่ะ
ก็เลยเชิญคุณหมอมานะคะก็หมอปะนะคะก็ชื่อปะนะคะปอปาไม่ตีสระอานะคะก็นายสัตวแพทย์นะคะวงเล็บหญิงนะคะก็กันทพันธ์อุบลรัตน์นะคะก็ โปรไฟล์ในการทำงานก็คือปัจจุบันนี้นะคะก็เป็นอาจารย์พิเศษนะคะด้านแมวนะคะแล้วก็ด้านเกี่ยวกับพฤติกรรมแมวเนี่ยนะคะที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะแล้วก็ทำงานประสานงานกับทางคณะสัตวแพทยศาสตร์นะคะแล้วก็คณะเทคนิคการสัตวแพทยศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนี่เองนะคะแล้วก็มีโอกาสทำงานวิจัยด้านเกี่ยวกับแมวไทยโบราณด้วยนะคะก็เลย มีโอกาสมาแบ่งปันในวันนี้ค่ะ
ตรงๆเลยนะอาจารย์ปะ
ค่ะ
เนาะก็คณะเกษตรแบบดีใจจังเลยแบบเดี๋ยวนี้มีอาจารย์ที่แบบเป็น specialist ด้านแมวเยอะขึ้นเพราะว่าโรคเกี่ยวกับแมวมัน เดี๋ยวนี้มัน predict ยากมากอะไรเงี้ยก็เหมือนคนเลยค่ะที่ต้องมีแบบหมอตาหมอกระดูกหมออะไรเงี้ยนัดเจอทุกหมอเลยช่วงนี้ค่ะนัทนะคะเดี๋ยวแนะนำตัวอีกทีนัทนะคะเป็นเจ้าของเพจคุณหมอของบ่าวแล้วก็ทำบ้านพักพิงแมวจรชื่อว่าแคสเตอร์ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ อ่า ก็เหมือนเราก็น่าจะอยู่กับเรื่องว่าการดูแลแมวเนี่ยค่ะมันก็เป็นเหมือนวงกลมอะคุณนะมันก็จะมีแมวตัวหนึ่งอยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีเส้นทางของแมวคือแมวโตขึ้นมานั่นนู่นนี่ก็มีหมอมีประชาชนมีผู้คนดูแลแมว
ค่ะ
แมวป่วยไม่สบายก็ไปถึงมือหมอนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแมวเหล่านี้ก็เจริญเติบโตมีลูกมีเต้าเลี้ยงได้นะคะก็อยู่ที่บ้านเลี้ยงไม่ได้ก็ไปอยู่กับคุณนัท
ค่ะ เลี้ยงไม่ได้ก็อยู่ตามท้องถนนแล้วก็อยู่กับเราก็เยอะค่ะ
ใช่ ใช่แล้วก็วนกลับมาใช่ไหมครับเหมือนวงวนนะครับใช่
ใช่ก็คือตอนนี้เราพยายามจะหยุดวงจรแมวที่เลี้ยงไม่ได้ด้วยการทำหมันเนาะทำหมัทำวัคซีนแต่ว่า
อ่า อ่า
สุดท้ายแล้วที่ก่อตั้ง Caster ขึ้นมาก็เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราค้นพบว่า ถ้าปล่อยให้เขาเป็นแมวจรต่อไปแม้จะทำหมันนะ
อืม
แต่เขาก็ต้องไปเผชิญชีวิตแบบแมวจรต่อไปถ้าเขาไม่มีบ้านเขาก็ต้องเป็นแมวจรต่อไปเพราะฉะนั้นนั่นก็เลยพยายามจะเปลี่ยนวงจรแมวจรให้เป็นแมวบ้านพอเป็นแมวบ้านที่บ้านที่คุณภาพด้วยนะคือแบบเลี้ยงระบบปิดหรืออะไรยังไงเขาก็จะใช้ชีวิตบั้นปลายที่เหลือของเขาอะอย่างมีความสุข
อืม อ๋อ
เพราะว่านั่นอะเจอจากที่แบบพอเราลงไปทำหมันเป็นวงจรแมวจรพอทำหมันเสร็จเอาไปปล่อยที่เดิมเช่นมาจากตลาดเอาไปปล่อยที่ตลาดแล้วเรากำลังจะตาม2-3 เดือนจะตามไปว่าถึงเวลาที่เธอต้องทำวัคซีนหรือว่าเธอต้องฉีดยา
หาไม่เจอ
นั่นเสียชีวิตอย่างเงี้ยโดนรถชนเงี้ยแล้วเรารู้สึกแบบ
อ๋อ
suffer จังแบบว่าช่วยเขาไม่เต็มวงจรเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าก่อตั้งบ้านพักพิงแมวจรขึ้นมาเพื่อแบบ
อืมอืมอืม อืม อืม
ไม่ต้องไปอยู่ที่เดิมละพอทำอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาอยู่ที่ Caster แล้วก็รอคนมารับอุปการะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ดีนะคะเพราะว่าทำมา แมวได้บ้านไป 6,000 กว่าตัว
เหรอ